ห้าราศีดวงดีที่สุดด้านการเงินเป็นที่สุดแห่งปีในเรื่องต่างๆทั้งดวงที่สุดแห่งด้านการงานการเงินโชคลาภและความรักงานนี้การันตีดวงรุ่งพุ่งแรงในด้านต่างๆก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะห้าราศีดวงดีที่สุดด้านการเงินได้แก่ราศีมีนเป็นราศีแห่งการสตาร์ทอัพทำให้เกิดการต่อยอดด้านกำไรแต่ก็จะมีการเสียทรัพย์มากด้วยเช่นกันเพราะมีดาวราหูเข้ามาโดยจะเป็นการเสียเงินเพราะคนรอบข้างแต่จะมีข่าวดีคือตัวช่วยและมีสิ่งที่ทำให้เกิดรายได้ใหม่ๆมีช่องทางในการทำเงินทำธุรกิจเข้ามาและอาจได้รับโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาทำให้ได้รับผลตอบแทนสูง ราศีเมถุนเป็นราศีแห่งการเงินโดยเป็นราศีที่ทำน้อยได้เยอะทั้งยังมีดวงโชคลาภมากเพราะหากนับเรื่องโชคลาภถือว่าเป็นที่สุดดวงดีอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้มาไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่การงานโอกาสและการตั้งท้องทำให้ควรตั้งเป้าหมายไว้ให้ดีส่วนคนที่มีโชคถ้าได้มาก็ควรจะบริจาคกลับไปบ้าง ราศีพิจิกมีความมั่นคงในด้านการเงินที่ดีมากเพราะว่าตำแหน่งดวงดาวการเงินอยู่ในตำแหน่งที่ส่องสว่างมากทั้งยังเป็นราศีธาตุไฟทำให้การเงินสว่างและมีพลังเน้นในเรื่องความมั่นคงของชีวิตเช่นสวัสดิการที่ดีขึ้นรายได้ที่ดีขึ้นมีลูกค้าที่สร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจได้ส่วนเรื่องงานจะมีการเปลี่ยนแปลงและในช่วงนี้จะมีดาวมฤตยูเข้าทำให้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นตามมา ราศีกุมดวงการเงินชาวราศีกุมดีอย่างต่อเนื่องดวงการเงินอยู่ในตำแหน่งที่ส่องสว่างถ้ามองในเรื่องการเงินจะสบายใจมีดวงเรื่องโชคลาภแต่อาจจะยังสู้ราศีเมถุนไม่ได้แต่ให้ระวังเพราะมีดาวเสาร์เข้ามาซึ่งอาจถูกโกงได้โดยให้แก้เคล็ดด้วยการบริจาคเงินไปในสิ่งที่ดีๆ ราศีกันเป็นราศีที่มีดวงพลิกผันในช่วงนี้แต่จะมีโชคจากอสังหาริมทรัพย์รวมถึงมรดกต่างๆเช่นหากใครที่ปิดป้ายประกาศขายอะไรไว้นานแล้วแต่ขายไม่ได้ในช่วงนี้จะมีโอกาสเข้ามาแต่จะมีปัญหาเรื่องรายจ่ายเข้ามาด้วยทำให้ต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดี หากพูดถึงเรื่องโชคชะตาทุกคนก็ต้องหวังแต่จะเจอเรื่องดีๆจังหวะดีๆประสบความสำเร็จกันทุกคนเว้นแต่ว่าช่วงชีวิตของแต่ละคนจะเจอช่วงชีวิตแบบไหนทุกคนย่อมจะเจอทั้งเรื่องดีๆและเรื่องร้ายอยู่ที่ว่าทุกคนจะปรับตัวและระมัดระวังตัวได้มากแค่ไหนหากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ